พี่น้อง รั้วสวยงาม นี่อันนี้รั้วด้วยเนี่ย ปลูกผักอะไรวะเนี่ย ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มันมีต้นมะละกอด้วย เป็นรั้วค่ะรั้ว มีต้นมะละกอด้วยเป็นดอกยัง โอ้ ยังไม่เป็นลูก <laughs> ต้นมะละกอมาเกิด โอ้ยลม ลมหนาวลมหนาว ปลูกไปดีค่ะ ชม มีศาลาด้วย ศาลานั่งเล่นมีต้นไม้ร่มรื่น นี่ค่ะ ร่มรื่นพี่น้อง ลม ลมพัดเย็นสบายอากาศดี รั้ว ทางออกหน่อยนึง อึ๊บ นี่ค่ะเป็นรั้วปูด สะพาน ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยา ส่องเห็นบ่พี่น้อง นู้นฝั่งตรงข้ามค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยา ลมแห้งพี่น้องหนาว ฝั่งโน้นค่ะฝั่งทางโน้นก็เป็นอ่างทองค่ะ วัด เอ่อวัดต้นสน บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา สะพาน เอารถก็ไม่ค่อยไหลเนาะมึง บางทีรถไม่ค่อยมีเนาะ ทำดีค่ะนี่ถนน กำแพง โอ้ยลมพัดมาหนาว นี่จ้ะ ลมพัดแห้งไหลพี่น้องหนาวหนาวหนาว <laughs> พามาชมบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เอาไปมีต้นอะไรนี่นะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ มีต้นมะละกอ โอ้เป็นลูกกันเนี่ย โอ้อยากให้คนกินเนี่ยเนาะต้นเงาะต้นอะไรเนี่ย นี่มะละกอเป็นลูกแล้ว นี่เป็นลูกแล้วเนี่ยลูกหนึ่ง <laughs> น่าจะเป็นต้นเงาะนั่นน่ะ ไม่เงาะก็ลำไย อันนี้ต้นมะละ เออออกดอกแล้วค่ะมะละออกดอกแล้ว โอ้ยลมลมหนาวลมหนาว ธรรมชาติร่มรื่นพี่น้องจ๋า นี่ นี่ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างหลายแนวตรงนี้